สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากลับมาพบกันทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ เรามีโอกาสนมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้อง Living Stream ในวันอาทิตย์ด้วย คุณผู้ชมคะรายการ Blessing House Advanced Action มีคำเทศนา มีคำพยานชีวิต และที่สำคัญเรามาหนุนใจกันทุกเช้าค่ะ เชื่อว่าและหวังใจว่าพระพรแห่งความรักของพระเจ้านั้นจะเข้าไปสู่ในครอบครัวของคุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะผ่านมาทางท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ ท่านอาจารย์ซีคังเสง ท่านอาจารย์โอ หรือท่านอาจารย์เกื้อมินิสทรีนะคะ ใครก็ตามที่เรามีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะร่วมกับท่านเหล่านั้น เชื่อว่าพระเจ้าให้คำตอบและคำหนุนใจกับคุณผู้ชม แต่ละท่านนั้นก็มีคำตอบไม่เหมือนกัน คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยคิดไหมคะว่าในอดีตของแต่ละคนนั้น โดยเฉพาะตัวของคุณผู้ชมเองนั้นผ่านอะไรมาบ้าง เคยมีประสบการณ์ตรงที่ว่าไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวในบ้านไหมคะ ในขณะที่รายจ่ายรอเพียบเลย แต่ผ่านตรงนั้นมาได้อย่างไร ไม่มีแม้กระทั่งข้าวสารที่จะมาหุงนะคะ หรือภาษาบ้านเราก็เรียกว่าข้าวสารกรอกหม้อ ไม่มีข้าวเลย แต่ทำไมผ่านมาได้อย่างไร หลายท่านบอกว่าอุบัติเหตุเกือบตายนะ เกือบชีวิตเกือบจะไม่รอดแล้ว แต่ผ่านมาได้อย่างไร ตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ผ่านมาเพราะพระเจ้า เพราะพระคุณของพระเจ้า หลายท่านทำให้ชีวิตนั้นกลับมาหาพระเจ้า รักพระเจ้ามากขึ้น ทำให้มีคริสตชนที่รับใช้พระเจ้าร่วมกันมากขึ้น คุณผู้ชมคะวันนี้อยากจะหนุนใจคุณผู้ชมค่ะ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 131 ค่ะ คุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่ 131 บอกกับเราว่า ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิม และในตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โต หรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์ เหมือนอย่างเด็กที่หย่านมแล้ว คุณผู้ชมคะพระวจนะตอนนี้หนุนใจคุณผู้ชม พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงสัพพัญญูญาณทรงรู้ทรงเข้าใจ และพระองค์ทรงรักษาสัญญา สัญญาที่สำคัญคือ เมื่อดวงวิญญาณเรายังไม่เกิดมาที่นี่ เราได้รับการพูดคุยกับพระเจ้าอย่างไร พระเจ้าตรัสอะไรกับดวงวิญญาณแต่ละดวงวิญญาณแล้วนำมาบรรจุไว้ในท้องมารดา และเมื่อเรามาเกิดในท้องมารดา พระเจ้าใส่เป้าหมายนิมิตการงานของพระองค์ พันธกิจของพระองค์ในชีวิตของแต่ละบุคคล พระองค์ทรง รักษาสัญญาที่พระองค์จะทำให้สำเร็จ อยู่ที่ว่ามนุษย์คนนั้นกลับมาและเห็นสัญญาของพระเจ้าไหม เห็นน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าไหม วันนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชมค่ะ เราไม่ได้คิดเห่อเหิมในงานที่ใหญ่โต ในเรื่องที่อัศจรรย์เกินตัว เพราะว่าแต่ละคนนั้นเรามีเป้าหมาย คือการถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า รับใช้พระเจ้าตามตะลันความสามารถของประทานของแต่ละคน และที่สำคัญตำแหน่งฝ่ายวิญญาณของแต่ละคนนั้น บางท่านเป็นศิษยาภิบาล บางท่านเป็นอัครทูต บางท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บางท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางท่านก็เป็นครูอาจารย์ ตำแหน่งฝ่ายวิญญาณเหล่านั้นอยู่ในชีวิตของแต่ละคน บางท่านมี 2-3 ตำแหน่ง บางท่านมีตำแหน่งเดียว ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีกี่ตำแหน่ง สิ่งเหล่านั้นพระเจ้าให้เราระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้า ค้นให้เจอค่ะ พระเจ้าทรงมีพระสัญญาอะไรกับเรา แน่นอนเมื่อเรายังไม่รู้ เราต้องเริ่มสตาร์ท เริ่มที่จะเรียนรู้ว่าเรานั้นคือการทำงานอะไร พระเจ้าให้นิมิตอะไรกับเรา คุณผู้ชมคะ เมื่อพระเจ้าให้นิมิตอะไรกับเรา เราจะไม่ไปยุ่งกับนิมิตคนอื่น เราจะไม่ไปยุ่งกับงานของใคร แต่เราจะทำในหน้าที่และการงานของเราให้สำเร็จ พระวจนะบอกว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับนิมิตที่ใหญ่โตหรืออัศจรรย์เกินตัวของเราที่เป็นเรื่องของคนอื่น คุณผู้ชมคะ วันนี้อยากจะท้าชวนให้เราคิดถึงภาพที่เราอยู่ในอ้อมอกของแม่ ถึงวาระที่เราจะต้องหย่านมจากอกของแม่ แม่ก็ยังจะอุ้มเราอยู่ เช่นเดียวกัน เมื่อเรายังเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าก็ทรงเฝ้าดูเราอยู่ จนกว่าเราจะเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ เราจะเป็นวัยรุ่นฝ่ายวิญญาณ และเราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ แต่ทุกสเต็ปนั้นเรามีการพิสูจน์ชีวิตด้วย พระเจ้าจะริดกิ่งที่ไม่ใช่ กิ่งที่ไม่เกิดผล อะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับชีวิตของเรา พระองค์จะเอาออกให้หมด พี่น้องคะ อย่างเช่นบางคนไม่รู้ตัวเลยว่ามีผีแห่งบรรพบุรุษนั้นอยู่ในชีวิตของตนเอง เมื่อวันหนึ่งมาแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าจะเอาออกให้หมด แต่คุณผู้ชมต้องยอมและรู้ว่าอันนั้นคือวิญญาณอะไร บางคนผีประจำตระกูลมาพูด มาเผย มาสำแดง มาใช้ภาษาเทพภาษาผี ถ้าเราไม่เข้าใจ เราจะเข้าใจว่านั่นเป็นภาษาพระวิญญาณ คุณผู้ชมคะ อะไรก็ตามที่พระเจ้าจะฤทธิ์พระองค์จะให้สำแดงออกให้หมด อะไรที่พระเจ้าไม่ต้องการให้อยู่ในชีวิตของเรา และมันเป็นตัวขัดขวางในงานของพระเจ้า โดยเฉพาะมันขวางพระพรที่เราจะไปได้รับจากพระเจ้า พระเจ้าจะจัดการค่ะ คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้หย่านม ไม่ได้ทานอาหารอ่อนนะ ไม่ได้เป็นทารกละ คุณผู้ชมเป็นวัยรุ่น คุณผู้ชมเป็นผู้ใหญ่ และวันหนึ่งคุณผู้ชมจะได้รับความไพบูลย์อย่างเต็มขนาด ถ้าเราไม่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เราก็จะทะเลาะกัน เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องแต่ความรักอภัย ความรักนะ อย่าทะเลาะกัน อย่ากัดกินเนื้อกัน แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ เราไม่มองด้านนี้ค่ะ เราจะมองว่าเรานำวิญญาณได้กี่ดวงละ แล้ววันนี้เราทำอะไรบ้าง เราไปยุ่งกับเรื่องคนอื่น หรือเรายุ่งกับเรื่องตนเอง เราเห่อเหิมไหม เราทำงานของพระเจ้า เพราะว่าอยากให้คนทั้งหลายยกย่องยกชูตัวเองไหม ตรงนี้ต่างหากคุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าวันนี้เราต้องกลับมาคิดถึงชีวิตของเราเอง เราจำเป็นจะต้องคิดถึงน้ำพระทัยและพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตของเราด้วย ยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชม ไม่ว่าโควิดมันจะกลายพันธุ์กี่พัน ตัวเราถ้าไม่จริงๆกับพระเจ้า ไม่เข้าสงบกับพระเจ้า ไม่เข้าใกล้พระเจ้า ไม่เข้ามาเรียนรู้กับพระเจ้า จะมากี่พันเราก็แพ้ทุกพันค่ะ หรือแม้กระทั่งตอนนี้บางท่านสงครามในสมองก็เกิดขึ้น บางท่านไม่มีอาหารจริงๆ บางท่านไม่มีเงินใช้ บางท่านเป็นโรค บางท่านไม่สบาย ไปโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลก็ไม่รับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็กลัวโรคโควิด แต่ถ้าเราอยู่ในพระเจ้า เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงปกป้องเรา เราเรียนรู้เรื่องการอัศจรรย์ของพระองค์ เรียนรู้เรื่องความช่วยเหลือของพระเจ้า เรียนรู้เรื่องน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะไม่กลัว แต่เราจะใช้โอกาสนี้ในการทำพันธกิจ และการที่เราจะนำวิญญาณในโอกาสนี้ มีหลายวิญญาณที่อยากรู้จักพระเจ้า เราจะต้องนำวิญญาณเหล่านั้นกลับมาในอ้อมอกของพระบิดาของเรา คุณผู้ชมคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชม อย่าท้อแท้ อย่าเมื่อยล้า ให้ทำดีต่อไปค่ะ เหมือนที่เราอยู่ในอ้อมอกของพระเจ้า เพราะผู้ที่ทำแทนเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงจะมีความปลอดภัย ขณะเดียวกันเราก็ต้องระมัดระวังและรักษาตัวเองด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ชีวิตในโลกนี้จะต้องดำเนินต่อไป ขอพระพรของพระเจ้าอยู่กับคุณผู้ชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ แล้วได้รับความไพบูลย์ของพระคริสต์ตลอดชีวิตของคุณผู้ชมค่ะ เชื่อและหวังใจว่ารายการของเราจะหนุนน้ำใจและเป็นพระพรสำหรับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมรักชอบก็กดไลค์กดแชร์ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้า และได้รับกำลังใจจากการเติมเต็มของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณผู้ชมคะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมจะกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณผู้ชมรัก เราก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เราเชื่อว่าพระพรของพระเจ้าจากรายการ Blessing House at Wow Action จากคำเทศนาของอาจารย์แต่ละท่าน คำหนุนใจแต่ละตอน คำพยานของแต่ละท่านนั้น จะเป็นพระพรสำหรับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ